เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับของนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สสจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย มีการโพสต์ภาพและข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าในทะเลมีฉลามในสภามีจุดๆๆคุณคิดว่าสภาควรจัดหูฉลามให้สสกินกันไหมงดเลี้ยงอาหารสสและสวเถอะครับเออมันเกิดอะไรขึ้นคือเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทางคุณเพชรมโนปวิตรเป็นตัวแทนองค์กร ไวเอด และมูลนิธิรักสัตว์ป่าเขาไปยื่นหนังสือเรื่องนี้ต่อทางด้านนายแพทย์ทศพรว่าขอความร่วมมือให้สภาเนี่ยฉลองโดยไม่มีฉลามก็คือไม่บริโภคไม่เสิร์ฟเมนูฉลามในรัฐสภา
อืม
และงานเลี้ยงของราชการในทุกๆโอกาสนะเพื่อลดความต้องการบริโภคหูฉลามในประเทศไทยเพราะหลังจากทราบข้อมูลว่าซุปหูฉลามเป็นหนึ่งในรายการอาหารหรือว่าเมนูที่เพิ่งจัดเลี้ยงให้กับสสเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ซึ่งการเสิร์ฟเมนูหูฉลามนะครับเขาบอกว่าจะเป็นการสนับสนุนทางอ้อมสำหรับการบริโภคเมนูจากสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ